ไปต่อกันที่งานเสวนาประกาศนโยบายการส่งเสริมกิจกรรมทางกายในเด็กและเยาวชนไทยจัดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับจัดขึ้นโดยสสสร่วมกับ ที แพ็ค สถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขและภาคีด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกายของประเทศไทยดร.สาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรองประธานกรรมการกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพสสสบอกนะครับว่าประเทศไทยนั้นประกาศใช้แผนส่งเสริมกิจกรรมทางกาย สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครอบคลุมประชากรทุกช่วงวัย รัฐมนตรีสาธิตห่วงว่ากลุ่มเด็กและเยาวชนที่มีพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งสูงมีกิจกรรมทางกายต่ำกว่าผู้ใหญ่สะท้อนแนวโน้มปัญหาด้านการสาธารณสุขในการจัดการกับโรคไม่ติดต่อ เอ็น ซี ดี ในอนาคตครับ ดร.สุปรีดาอดุลยานนท์ผู้จัดการกองทุนสสสบอกว่าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลดลงก็พบว่ากลุ่มเด็กและเยาวชนมีระดับกิจกรรมทางกายน้อยกว่ากลุ่มวัยอื่นถึงสองเท่าด้วยกันสสสเห็นความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้นได้สานพลังศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทย ที แพ็ค สถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในการพัฒนาแผนการส่งเสริมกิจกรรมทางกายสำหรับเด็กและเยาวชน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มีหลักการ ห้า ข้อพื้นฐานด้วยกันคือ หนึ่ง ใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ สอง นำไปปฏิบัติได้จริง สาม ความเท่าเทียมเสมอภาค สี่ การมีส่วนร่วม ห้า ความยั่งยืนเพื่อให้เป็นแนวทางดำเนินการไปในทิศทางเดียวกันภายใต้วิสัยทัศน์เด็กและเยาวชนไทยมีวิถีชีวิตที่กระฉับกระเฉงเพื่อสุขภาวะที่ดีครับ ดร.นายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วมผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสสสบอกว่าสถานการณ์สังคมที่เปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีที่เข้ามาแทนที่จึงควรมีการกระตุ้นให้เด็กมีการขยับและได้ออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งมีนโยบายในแต่ละกระทรวงว่าต้องทำอย่างไรจะให้มีการกระตุ้นให้เด็กมีการขยับและออกกำลังกายมากขึ้นด้วยโดยยึดเด็กเป็นศูนย์กลางมีครอบครัวชุมชนโรงเรียนมาหนุนเสริมเป้าหมายก็คืออยากให้เด็กมีสุขภาพแข็งแรงเป็นอนาคตที่ดีของชาติครับดร.อารีกุลอมรศรีวัฒนกุลอาจารย์ประจำวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่ามีหกประเด็นยุทธศาสตร์ที่ชื่อว่า เอ็ม แพ็ค ครับ E ก็คือ Educational Setting ส่งเสริมกิจกรรมทางกายในสถานศึกษา M คือ Manage Family นะครับการมีส่วนร่วมและสนับสนุนของครอบครัว P ก็คือ Policy สนับสนุนด้วยนโยบายนะครับ A ก็คือ Academic พัฒนาศักยภาพวิจัยและส่งเสริมกิจกรรมทางกายเครือข่ายวิชาการและประชาสังคมครับ C คือ Community การสนับสนุนพื้นที่จัดกิจกรรมจากชุมชนและสังคมนะครับ T ก็คือเทคโนโลยีและการสื่อสารสาธารณะที่เป็นครั้งแรกในไทยที่จะมีการร่วมพลังจากทุกภาคส่วนครับ ดรปิยวัฒน์เกตวงศาหัวหน้าศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทยพร้อมร่วมสนับสนุน งานฐานข้อมูลวิจัยนวัตกรรมและต้นทุนการขยายเครือข่ายโรงเรียนฉลาดเล่น ไปพร้อมกับกองกิจกรรมทางกายกรมอนามัย และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมกันยกระดับให้มีกิจกรรมทางกายในเด็กและเยาวชนทำให้กิจกรรมทางกายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตเพื่อให้มีสุขภาวะที่ดีขึ้นครับ